السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم Easy melayu มลายูง่ายนิดเดียวในวันนี้ ใน อี พี ที่สองนี้เราก็จะคุยกันในเรื่องของอักษรเพิ่มต่างๆในภาษามลายู ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนว่า ภาษามลายูเป็นภาษาที่เป็นคำติดต่อ หมายความว่ามีรากศัพท์ แล้วก็มีการเพิ่มอักษรเข้าไปข้างหน้าคำที่เรียกว่าอุปสรรค มีการเพิ่มอักษรเข้าไปที่ท้ายคำรากศัพท์เรียกว่าปัจจัย มีการแทรกระหว่างคำรากศัพท์เขาเรียกว่าการเติมอาคม ทำไมเราจะต้องรู้ในเรื่องอักษรเพิ่มต่างๆ และมันมีหน้าที่บทบาทอย่างไร นั่นคือหัวข้อของเราในวันนี้ ในหนังสือพจนานุกรมมาเลไทยของวิเชียรตันตระเสนีครับ เขาบอกว่าในภาษามลายูที่เขาเพิ่มอักษรเข้ามาหน้าคำรากศัพท์เนี่ย เพื่อที่จะให้มีความสละสลวย และเน้นความหมายให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น สอง และทำไมเราจะต้องรู้และทำความเข้าใจในเรื่องอักษรเพิ่มต่างๆ ที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ด้วยคำตอบก็คือ ถ้าหากว่าเราไม่เข้าใจในเรื่องของอักษรเพิ่มในภาษามลายู เราจะไม่สามารถที่จะค้นหาความหมายของคำที่เราต้องการที่จะรู้ได้เลย และมันก็จะเสียเวลามากๆ เช่นคำว่า melamar ถ้าหากว่าเราไปเปิดพจนานุกรม หาที่ตัวมีมหรือตัว M เราจะไม่สามารถที่จะหาความหมายที่ถูกต้องได้ เพราะคำรากศัพท์ของคำว่า melamar คือคำว่า lamar ครับ ดังนั้น เวลาเราจะเปิดหาความหมายของคำคำหนึ่ง เราก็จะต้องเปิดไปที่อักษรแรกของคำรากศัพท์ นั่นคือความสำคัญและคือเหตุผลที่เรานั้นจะต้องรู้และเข้าใจอักษรเพิ่มต่างๆในภาษามลายูครับ อักษรเพิ่มในภาษามลายูเนี่ยแบ่งออกเป็นสี่ประเภท แต่ในวันนี้เราจะคุยกันแค่หนึ่งประเภท คืออักษรที่เพิ่มหน้าคำรากศัพท์ สี่ประเภทเนี่ยแบ่งออกเป็นเพิ่มหน้าคำรากศัพท์ เพิ่มท้ายคำรากศัพท์ เพิ่มข้างหน้าและข้างท้ายคำรากศัพท์ หรืออักษรที่แทรกระหว่างกลาง อักษรที่เพิ่มหน้าคำรากศัพท์ ที่เราจะต้องรู้นั้นมีอยู่ สิบหก อักษรด้วยกัน หนึ่ง เบอร์ครับ สอง เมอ สาม เมม สี่ เมน ห้า มึง หก เมอ เมอ หก เมอเยอ เจ็ด ปอครับ เปอ แปด เปิมครับ เก้า เปิ้น สิบ เปิ้ง สิบเอ็ด เปอเยอ สิบสอง เปอร์ สิบสาม เตอร์ สิบสี่ กาฟ สิบห้า ดาน ดิ สิบหก ซีนครับ อ่า นั่นคือ สิบหก อักษรเพิ่มที่มันจะเข้าอยู่หน้าคำรากศัพท์ที่เรานั้นจะต้องรู้ ถ้าหากว่าเราไปเจอคำในภาษามลายูมี สิบหก คำนี้ สิบหก อักษรนี้ให้เราสันนิษฐานไว้ได้เลยว่ามันคืออักษรเพิ่ม ไม่ใช่คำรากศัพท์ ทีนี้เดี๋ยวใน อี พี ถัดไปเราก็จะมาว่ากันในประเภทที่สอง วัลลอฮุอาลัมบิศศอวาบ